สวัสดีตอนบ่ายๆครับทุกคนก็อยู่กับช่างอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสิบหกนาทีครับ ก็เป็นวันที่สิบ ตุลาคมนะครับ ก็มา standby รอรับของให้ลูกค้านะครับ อยู่โกดังกมสามแปดนะทุกคน ติดเที่ยงนะครับ ผมถามเซลล์คนเรียกรถเขาบอกว่าไม่ติด แต่โกดังบอกติดนะครับ สักครู่นะทุกคน ก็เป็นงานตัวนี้นะครับ งานไปกลับนะทุกคน ก็คือไป ที่ละทุ่มลายนะครับ แล้วก็เอางานจากละทุ่มลายกลับมาลงที่โกดังเป็นเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งนะครับ เอาไปเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตามที่เซลล์บอกมาประมาณนี้นะทุกคน ก็งานจะใส่ไอคอนไปกลับนะครับ มันจะมี ทุกคนเห็นไหม จะมีรูปคนขับช่วยยก แล้วก็ไอคอนไปกลับ แล้วก็ราคางานนะครับ ก็ตามระบบแล้ว ถ้าเราได้รอนะครับ งาน Lalamove ก็แจ้งค่ารอไว้ในแชทนะครับ ถ้ามันเกิน ยี่สิบห้า นาที เดี๋ยว ซี เอส จะ อัปเดตงานให้ใหม่นะครับ วันนี้เขาบอกว่ารอขึ้นสินค้าตอนบ่ายนะครับ ประมาณบ่ายโมง หรือว่าบ่ายสองก็ยังไม่รู้ทุกคน ก็นั่งรอกันครับ รอประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าไม่นานนะทุกคน ก็ไม่มีงานวิ่งครับ มันมีงานตัวหนึ่งอยู่รับตอน สี่โมงเย็นนะครับ เป็นงานลูกค้าประจำนะทุกคน วันนี้ไปปากเกร็ดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะกลับมาทันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ทันผมก็อาจจะวิ่งงานเดียวนะทุกคนวันนี้ พอได้ค่ากับข้าวนะครับ ก็งานหักแล้วเหลือแปดร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ก็ตีซะว่าเหลือสักห้าร้อยแล้วมันไปกลับประมาณสามร้อยนะครับ ไปเกินนี้นะครับ เพราะว่าผมตีเปล่าจากนี่กลับบ้านก็ประมาณ สิบกิโลครับ รับใกล้ๆบ้าน ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับผม ดีกว่าไม่มีงานวิ่งนะครับ ถูๆไถๆไป เพราะว่างานประจำก็ไม่ค่อยออกครับช่วงนี้ งานลูกอมก็เรียกค่ำเกิน เรียกสี่โมงเย็นนะวันนี้ ก็ดูก่อนครับ ถ้าเวลาเหลือเยอะก็อาจจะไปวิ่งให้แกอยู่ครับ เพราะค่าเที่ยวมันก็ได้อยู่นะครับ ไปนนทบุรี ไปปากเกร็ดนะ ก็จอดรถตากแดดนะทุกคน ก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง สามร้อยสี่สิบสอง ท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ก็กราบขอบพระคุณมากๆครับ ที่ติดตามผมนะครับ เป้าหมายผมคือผู้ติดตาม หนึ่งพัน นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับ ทุกคนก็ทำไปเรื่อยๆครับทำให้พี่ๆเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ งานแต่ละงาน ถ่ายสตอรี่การเดินทางไปนู่นไปนี่ให้ชมนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวไปแถวหนองจอกเขตลาดกระบังครับแถวๆเนี้ย วิ่งไปประมาณสี่สิบกว่าโลนะครับกลับก็สี่สิบกว่าโลเหมือนกันนะครับ ไปกลับเท่ากันนะครับ ก็มาเราดูกันว่าผมจะได้ขึ้นสินค้ากันกี่โมงนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับผม ก็รับของออกมาเรียบร้อยทุกคน แล้วก็งานแจ้ง ซี เอส อัปเดตงานในระบบอยู่นะครับ เมื่อกี้ เราเป็นเครื่องซักผ้าเครื่องเดียวทุกคนก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปเรียบร้อย แล้วก็เดินทางครับผม ลูกค้าบอกว่าให้โทรหา ปลายทางหน่อยว่าจะถึงกี่โมง ลูกค้าบอก ก็ราคางานเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็ได้ค่ารอมาร้อยหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ดู จี พี เอส ก่อน ประมาณหนึ่งชั่วโมง ผมต้องกลับมาให้ทันสี่โมงเย็นนะทุกคน เพราะว่า หนึ่งเลย ผมรับงานสี่โมงไว้ งานลูกอมนะครับ ไปถึงนู่นประมาณบ่ายสองครึ่ง โทรหาลูกค้าก่อนครับ ฮัลโหลครับ ครับพี่พอดีจะเอาเครื่องซักผ้าไปเปลี่ยนนะครับ อ่ากำลังออกไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครับพี่ ใช่ครับ อ่า อะไรนะพี่ไม่ค่อยได้ยินครับ อ่าโอเคได้ครับพี่ ได้ครับพี่ ครับสวัสดีครับ ลูกค้าบอกว่า ถึงทางเข้าหมู่บ้านให้แจ้งอีกรอบ ลูกค้าบอก ผมจะยกลงได้ไหมเนี่ย เครื่องซักผ้าเครื่องเบลอแต่เขาใส่มาแค่ขับยกนะทุกคน ผมก็อยากจะแบกคนเดียวอยู่แต่ก็เกรงใจเครื่องซักผ้านะครับ โอ้ ที่จอดรถกว้างขวางครับเอา เติมคันเร่งให้ผมน้อยออกมาแล้วอ่ะ ขอระยะทางสี่สิบกิโลเมตรครับ แต่ว่าประเด็นคือผมกลับรถใต้สะพานนี่ไม่ได้ทุกคน กลับรถใต้สะพาน โรงพยาบาลรวมชัยอ่ะไม่ได้ผมต้องวิ่งไปกลับ เกือกม้าบางบ่อนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าเส้น ถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปีแล้วก็ออกลาดกระบังเลี้ยวขวาเข้าลำต้อยติ่งนะครับ ถนน ขุมทองลำต้อยติ่ง แล้วก็ไปออกร่วมพัฒนาเข้าถนนอยู่วิทยาก็ถึงลูกค้าแล้วครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทั้งไปและกลับนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศบางช่วงบางตอนมาให้ชมครับผม ก็อยู่ถนนสองร้อยปีแล้วครับทุกคน สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ ก็เจ้าของเครื่องซักผ้าโทรมานะครับเมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องรีบนะครับเข้าใจขนส่งเหมือนกันนะครับไม่ต้องรีบค่อยๆมาแกบอก ผมก็ไม่ได้รีบนะครับแต่ว่าผมต้องกลับมาขึ้นของให้มันทันสี่โมงเย็นนะทุกคน <laughs> ก็ไปถึงปลายทางประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับประมาณนี้นะ ผมต้องมาเอาอีกเที่ยวหนึ่งไปปากเกร็ดนนทบุรีนะครับเดี๋ยวดูก่อนครับถ้ากลับไม่ทันยังไงเดี๋ยวหารถคันอื่นไปวิ่งให้แกนะครับ หารถพี่ๆแล้วละมูฟที่ว่าจะเข้ากรุงเทพนะครับ ดีกว่าตีเปล่ากลับครับ เดี๋ยวต้องดูหาในกลุ่มดูครับ ถ้าไม่ทันยังไงจริงๆนะทุกคนก็ต้องดูเวลาก่อนครับว่าลูกค้ารอได้ไหม แกผมบอกผมว่าแกบอกผมว่าเมื่อวานเนี่ยมีงานไปปากเกร็ดประมาณ สามถึงสี่โมงเย็นนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมขอรับงานเช้าก่อน แล้วทีนี้แกแกแจ้งมาวันนี้ว่าบ่ายสองครึ่งได้อ้าวเลยผมผมก็อ้าวเลย ว่ามันไม่ทันแล้วนะครับถ้าบ่ายสองครึ่งว่าผมรับงาน ตัวนี้ตั้งแต่เที่ยงอะ ก็งานตัวนี้เป็นงานแอปนะครับไปกลับมีงานลูกอมเป็นงานนอกนะครับ ก็รวมแล้วสองเที่ยวน่าจะพออยู่ได้อยู่ครับวันนี้ เหลือไม่เยอะแต่ยังไงก็เหลือนะครับเหมือนเดิมครับผม ผมขอแซงซ้ายนะถ้างั้น โอ้ถนน เพิ่งทำไปเองนะเนี่ย ถึงว่าละทำไมเขาไม่วิ่งซ้ายกัน <laughs> ไม่ไหวทุกคนไม่ไหวอย่างเงี้ยไม่ไหว ช่วงล่างไปหมดอะเป็นคลื่นอย่างเงี้ย เพิ่งทำไปเองนะครับเส้นนี้ยังไม่ถึงปีด้วย ก็จะไปตัดออกคลองหลวงแพ่งเลี้ยวซ้ายไปทางลาดกระบังนะทุกคน แล้วก็ไปเลี้ยวขวาเข้าถนนลำใต้ติ่งนะครับ ก็จะถึงหมู่บ้านลูกค้าแล้วครับทุกคน เหลืออีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร ใช้เวลาสี่นาทีนะครับ ก็ตามแมปเอาไว้ให้เข้าซอยนี้นะครับ เดี๋ยวขอจอดดูของแป๊บนะครับ พอดีผมไม่ได้รัดมานะครับ ผมกลัวมันไม่นี่ทุกคน กลัวมันล้มของลูกค้า ซิ่งไปหน่อย <laughs> ไม่ได้ซิ่งหรอกคลื่นมันเยอะนะครับหลุมมันเยอะ เดี๋ยวดูซอยกันนะครับซอยยี่สิบสามนะครับ เจ็ดศูนย์ทับหกสิบเก้านะครับ โทรหาลูกค้า หาลูกค้าก่อน ฮัลโหลครับ ครับพี่ผมกำลังเข้าซอยไปนะครับ ครับผม ซอยยี่สิบสามใช่ไหมพี่
ใช่พี่ระวังมันมีรถถอยออกไปอยู่ตอนนี้
โอเคได้พี่กำลังเข้าซอยสิบหกไปครับ
โอเคครับผม
ครับผม คุยกับเซลล์ก่อนแป๊บนึงนะครับ ว่ายกกลับได้เลยหรือว่ายังไงนะครับโอ้โห ฮัลโหลครับ
พี่ครับ
ครับพี่เอกสารที่ให้มานี่ให้ลูกค้าเลยไหมครับ
ครับผม มีกี่ใบครับสองใบ
อ่าถูกต้องครับพี่สองใบ
ครับ
แล้วของ
ให้ลูกค้าได้เลยครับ
แล้วของเก่านี้ยกกลับได้เลยใช่ไหมพี่
ยกกลับได้เลยครับกลับไปที่ที่ที่คลังเหมือนเดิมครับ
แต่ว่าไปลงคลังไหนทราบไหมพี่
ไปลงตรงเดิมเลยนะไปลงตรงที่เดิมเลยครับ
พอดีเขาบอกว่าเขาไม่รับของกลับมาพี่
อ่าคุยไว้ให้แล้วครับ
โอเคได้ครับพี่
ได้ครับอันนี้ติดต่อติดต่อเขาแล้วใช่ไหมถึงแล้วใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ากำลังจะถึงแล้วพี่
โอเคแต่โทรหาเขาแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว แล้วซอยยี่สิบสามอยู่ฝั่งไหนอะทุกคน แป๊บนะ โอ้ผมเลยมาแล้วดิ มัวแต่คุยกับเซลล์ พอดีแมปมันไม่ตรงนะครับ นู่นซอยสุดท้ายนู่น ก็สรุปแล้วของไปลงที่เดิมนะครับ ยกมาเปลี่ยนเอาเครื่องนี้ให้ลูกค้าแล้วเอาเครื่องนั้นกลับนะครับ เซลล์ติดต่อประสานงานไว้ให้เรียบร้อยนะครับ กว่าจะได้ตังเขาทุกคน ก็โอเคครับเดี๋ยวของลงให้ลูกค้าครับเดี๋ยวเดินทางกลับคลังกัน ก็ลงของไปที่เรียบร้อยครับทุกคนแล้วก็รับของกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ซื้อเซลล์มานะครับ มันเป็นสินค้า flash sale นะทุกคนเครื่องละสี่พันกว่าบาทอะ โคตรถูกอะ จี พี เอส ให้ผมออกทางเดิมไปเนี่ย ก็วิ่งสองร้อยปีกลับทางเดิมครับ โอ้ ลูกค้าก็ วิ่งรถเหมือนกันนะครับ วิ่งล่อง รายได้ดีอยู่ครับแต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยครับรถล่องมันจะไม่เหมือน ไปเช้าเย็นกลับนะครับ เป็นขนส่งผมถึงว่าละแก พูดแปลกๆแกบอกว่าไม่ต้องรีบก็ได้เป็นขนส่งเหมือนกันเข้าใจแกบอก อ๋อ ส่วนมากขนส่งเขาจะเข้าใจกันนะครับ วิ่งรถเหมือนกัน ความปลอดภัยมันก็ต้องมาควบคู่กับ การบริการที่ดีเหมือนกันนะครับ เท่จังเลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหว อะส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 ะ ก็ถึงนู่นประมาณบ่ายสามครึ่งครับ เสียงอะไร เสียงเหนียบหรือเสียงอะไรทำไมมันดังแรงจัง ผมก็ไม่ได้ก้มดูเลย แหนบมันกระแทกกันหรือเปล่า โอ้โห ก็เลี้ยวขวาออกถนนอยู่วิทยานะครับกลับทางเดิมนะครับทางที่เรามาเมื่อกี้นะทุกคน ก็วิ่งออกบางนาตราดนะครับแล้วก็ไปกลับรถบนมอเตอร์เวย์นะครับ ก็มีรับประกันเจ็ดวันนะครับเท่าที่ถามลูกค้าดูนะทุกคน รับประกันเจ็ดวัน มันเป็นเหมือนของตกรุ่นนะครับ แล้วเขาซีลออก โอ้ถือว่าราคาโอเคมากครับ สภาพยังดีอยู่เลยทุกคนเป็นของมือหนึ่งนะครับแค่ของมันตกรุ่นเฉยๆนะครับ ของใหม่ ก็เดินทางกลับกันเรื่อยๆเหมือนเดิมครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันเป็นช่วงๆนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะทุกคน ก็กลับมาถึงบางนาตราดแล้วครับทุกคนกำลังจะออกบางนาตราดนะครับตอนนี้ ฝนจะมาแล้วครับมืดตึ๊บเลย สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับตอนนี้โอ้ยก็เห็นพี่เขาเรียกรถอีกคันหนึ่งนะครับจาก โกดังกมสามแปดไปปราจีนนะครับ ราคาพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาท ใครได้ไปก็ดีใจด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะมีงานกลับหรือเปล่า นี่แหละปัญหา ปราจีนหางานกลับยากนะครับเย็นแล้ว น่าจะเป็นเอนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงนั้นนะ แต่รับโกดังเดียวกันนะครับ โอ้ย เดี๋ยวหาจังหวะออกขวาอยู่ครับ พี่เจ้าเรียนไหน พี่อย่าค่อมเรียนอย่างนี้ดิ ก็เหลืออีกสิบหกกิโลเมตรครับ ใช้เวลาเดินทางสิบห้านาทีก็วิ่งไปแล้วแปดสิบห้ากิโลครับเก้าสิบห้าร้อยโลพอดีครับ รวมมาจากบ้านนะครับมาจากบ้านก็ประมาณสิบโล ก็ลงเสร็จ ลงเสร็จก็ตีเปล่า กลับบางปะกงประมาณสิบ สี่สิบห้ากิโลนะครับเพื่อที่จะไปขึ้นของงานลูกอมไปปากเกร็ดต่อนะครับ ตอนเย็นนะครับ กระแทกดีจังเลย เป็นคลื่นอีกแล้วเพิ่งทำไป ชิดซ้ายนะครับตรงนี้ ขวาเป็นเลนยูเทิร์นนะครับสองเลนขวา เนี่ยลูกศรตรงไปก็จริงนะทุกคนแต่มันเป็นยูเทิร์นนะ เนี่ยเห็นไหม ใช้สองเลนซ้ายนะครับ หลุมโอ้โหหลบไม่ทัน เล็กๆแต่ลึก บางนาตราดนี่ใครที่ขับมอไซค์ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับสองล้อเนี่ย ล้มได้ง่ายๆเลยนะครับ เมื่อวันนั้นก็ล้มอยู่ตรงหน้าวัดบ้านละกาดนะครับ ตกหลุมแล้วก็ล้มนะครับหลุมมันลึกนะครับ รถใหญ่ยังพอทนครับ เต็มที่ก็แม็กแตกยางแตก มอไซค์ล้มนะครับ ชิดขวาเลยครับ ผมจะเข้าเลนหลักนะครับก่อนถึงบางพีน้อย เดี๋ยวดูก่อนว่าลงของเสร็จต้องมากลับรถนี่หรือว่ากลับแถวนั้นได้เลยนะครับผมก็ไม่มั่นใจทางเข้าเท่าไหร่ ว่ามันเข้าตรงหน้า โกดังกมสามแปดได้ไหม อันนี้เขาซ่อมถนนใหม่นะครับตรงนี้หลุมมันลึกมากเลยนะทุกคนเนี่ย ก็มาถึง ปลายทางเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนก็กลับจากฝั่งนู้นกลับมาถึงจุดที่เรารับของนะครับเป็นงานไปกลับนะทุกคน ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวไปติดต่อกันครับไม่รู้ว่าเขาจะให้ลงตรงไหนนะครับ ลงที่เดิมหรือเปล่า เอกสารอะไรก็ไม่มีมานะครับ ก็เดี๋ยวผมไปติดต่อข้างบนกันครับแป๊บนึงนะทุกคน มาแล้ว ก็จบงานไปที่เรียบร้อยครับทุกคน สี่โมงเย็นพอดี ก็โทรหาลูกค้างานลูกกลมแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่า ผมว่าผมจะกลับไปไม่ทัน ลูกค้าบอกเดี๋ยวอาจจะเรียกเป็นวันอื่นนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมมาถึงที่นี่บ่ายสามครึ่งเขาไม่ลงของให้ผม เขาบอกเขาไม่รับคืน แต่เซลล์บอกว่าเมื่อคืนที่เดิม เขาบอกว่าก็บอกไปแล้วไม่รับคืนเขาบอกอ้าว ผมก็อ้าวเลย โอ้คันนี้ไปปาจีนแน่เลย ป๋าป๋าไปปาจีน ป๋า ป๋าป๋า นี่นี่นี่ห้องนี้เนี่ย เนี่ยห้องนี้เนี่ย แกมารับของไปปาจีน ป๋ามารับของเหรอ ฮะ ไปปาจีนใช่ไหม เนี่ยไปติดต่อห้องกระจกนะครับ จอดตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วก็เดินไปห้องกระจก ไว้ผมเอาของมาคืน เอาของมาคืน มาแต่ไหนเนี่ย
มาจากไหนอยู่ไปเที่ยวนี่อ่ะ
<laughs> วิ่งไปปาจีน
เออบ้านบ้านตัวเองไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
บ้าน
เดินไปบอกเขาว่ามารับของลาลามุก กลับบ้านครับ เอ้ย ก็วันนี้จบที่งานเดียวนะทุกคน ก็หักแล้วเหลืออยู่เก้าร้อยกว่าบาทนะครับค่าน้ำมันไปกลับประมาณสองร้อย สามร้อยประมาณนี้ทุกคน เข้าบ้านครับ ที่ปากกับบ้านประมาณสิบกิโล วิ่งวันละงานชิวจัด เห็นอยู่งานตอนนี้ไปปาจีนไม่ไป มันหางานกลับยากครับปาจีน ไม่ใช่อะไรหรอก กว่าจะเคลียร์กันลงตัวเกือบครึ่งชั่วโมงไม่ออกมารับของด้วย ประเด็นนะ คือจะบอกว่าไงล่ะเราไม่ได้มีหน้าที่มาติดต่อตรงนี้นะทุกคนเราก็ทำตามที่ลูกค้าสั่งลูกค้าคนจ้างรถบอกนะครับ ส่วนเขาจะไปเคลียร์กันยังไงมันเป็นเรื่องบริษัทของเขานะมันไม่เกี่ยวกับเรานะครับเอาไปซ่อมหรือเอาไปลงซ่อมอะไรยังไง มันไม่เกี่ยวกับเรานะครับ เขาต้องประสานงานให้เรานะครับไม่ใช่ว่าให้เรามาประสานงานเองนะครับทุกคน ก็เขาตักลงให้ผมแล้วก็แล้วแต่เขาจะเอาไปไว้ไหนก็มันก็เรื่องของเขานะไม่เกี่ยวกับผมแล้วทุกคน หน้าที่ผมมีแค่นี้นะครับ ให้ทำไงได้เนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ